สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเราก็มาเรียนเรื่องการเขียนเรื่องจากประสบการณ์ ตัวชี้วัดท สองจุดหนึ่ง ป สองทับสอง เขียนเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับประสบการณ์ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถเขียนเรื่องสั้นๆจากประสบการณ์ได้ เรามาทบทวนความรู้เมื่อชั่วโมงที่แล้วกันไปนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการเขียนเรื่องสั้นๆจากประสบการณ์ไปนะคะ การเขียนเรื่องจากประสบการณ์ที่เราได้กระทำหรือเขียนเรื่องจากสิ่งที่เราพบเห็นมา ควรใช้ภาษาเขียนที่อ่านเข้าใจง่ายเขียนแบบนำเสนอความรู้ควบคู่กับความเพลิดเพลินใจให้แง่คิด นี้นะคะ ครูขวัญก็จะมีตัวอย่างบทร้อยกรองนะคะ ประเภทกลอนสี่ก็คือจะมี ในชื่อเรื่องว่าความรู้มีอยู่รอบตัวเรานะคะ ก็จะมีอยู่ในหนังสือเรียนของเรานะคะ ประเภทกลอนสี่ก็คือวรรคหน้าสี่คำ วรรคหลังก็สี่คำ เดี๋ยวครูขวัญจะอ่านให้เราฟังนะคะ หนึ่งรอบนะลูกนะ แล้วก็เรามาช่วย แปลความหมายจากบทร้อยกรองประเภทนี้เพื่อนำไปเขียน เรื่อง สั้นๆกันนะคะ ตอนเย็นวันศุกร์ ทุกคนในบ้าน ร่วมทานอาหาร เบิกบานหัวใจ พ่อบอกลูกว่า จะพาลูกไป หาความรู้ใหม่ ในท้องฟ้าจำลอง เด็กน้อยดีใจ ได้ไปเที่ยวท่อง อาบน้ำเข้าห้อง เตรียมของให้ดี ก่อนจะเที่ยวจร แม่สอนวิธี หาความรู้ที่ไม่มีในโรงเรียน ความรู้มีทั่ว รอบตัววนเวียน หากเราภาคเพียร เขียนแล้วจดจำ พบเห็นสิ่งใด จดไว้เป็นคำ นำมาอ่านซ้ำ ทำความเข้าใจ เมื่อถึงเวลา พ่อพาลูกไป รีบเร่งเร็วไว ขึ้นรถไฟฟ้า ถึงเอกมัย ดีใจหนักหนา ลงรถไฟฟ้า พ่อพาชมดาว ท้องฟ้าจำลอง มองดูพร่างพราว ได้เห็นกลุ่มดาว สุขสกาวสดใส ชมนิทรรศการ สื่อสารว่องไว ดาวเทียมของไทย มากมายสารพัน สนุกสนาน เที่ยวนานทั้งวัน ความรู้เพียรมั่น มุ่งมั่นจดไว้ ไม่รู้ก็ถาม ทำความเข้าใจ ทุกสิ่งนั้นไซร้ ล้วนให้ความรู้ กลับมาถึงบ้าน อารีอ่านดู ทบทวนความรู้ที่อยู่รอบกาย วิทยาการนี้ไม่มีที่ขาย หากเราอยากได้ ต้องใช้ความเพียร ฟังอ่านจดจำ แล้วนำไปเขียน บันทึกบทเรียน เวียนอ่านต่อไป หากเราฝึกตน จนเป็นนิสัย ใฝ่เรียนรู้ไว้ ได้ประโยชน์เอ่ย นี่นะคะ จากเรื่องที่เราได้อ่านไปนะคะ ก็เป็นเรื่องราวจากประสบการณ์ของอารีนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ ทีนี้เมื่อเราอ่านบทร้อยกรองจบแล้ว เราก็สามารถนำมาเขียนให้เป็นประสบการณ์ที่เราได้พบเจอนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง จากบทร้อยกรองเมื่อกี้นะคะ เด็กหญิงอารีก็บันทึกเรื่องราวเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ จากเนื้อหาในบทร้อยกรองเมื่อกี้นะคะ เรานำมาเขียนเป็นประสบการณ์ของเรานะคะ วันนี้คุณพ่อและคุณแม่ พาฉันไปเที่ยวที่ท้องฟ้าจำลอง ฉันได้รับความรู้มากมาย ซึ่งความรู้ต่างๆเหล่านี้ไม่มีอยู่ในโรงเรียน คุณแม่บอกฉันว่าความรู้มีอยู่รอบตัวเรา อันนี้เป็นไงคะ ก็เป็นการเขียนเรื่องราวที่เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ได้ไป ไปเที่ยวมานะคะ ได้ความรู้อะไรมากมาย เห็นไหมคะ ตรงกับเรื่องเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ความรู้มีอยู่รอบตัวเรา ได้ไหมลูก อ่า เราพบเจออะไรเราก็นำมาเขียน ซึ่งเรียกว่าเขียนเรื่องจากประสบการณ์ของเรานั่นเองทีนี้นะคะ การเขียนเรื่องจากประสบการณ์นะคะ ใช้รูปแบบการเขียนบันทึกอย่างไม่เป็นทางการ เป็นการเขียนเรื่องราวส่วนตัวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเพื่อเตือนความจำ หรือบรรยายความรู้สึกหรือความคิดเห็นต่อสิ่งที่ได้พบเห็น เช่นตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ ที่ครูขวัญยกตัวอย่างไป อ่าเรามาดูนะคะ หลักการเขียนเรื่องตามประสบการณ์ว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย ควรกำหนดหัวข้อและขอบข่ายของเรื่องที่จะเขียน อันนี้ก็คือเขียนสิ่งที่ทำเมื่อวาน สอง ควรเลือกเขียนเรื่องที่น่าสนใจให้ความรู้และแนวคิดที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อ่าน ก็คือเมื่อวานทำหลายอย่างแต่มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือการไปบริจาคโลหิต สาม เขียนข้อมูลต่างๆให้ถูกต้อง ก็คือใช้ข้อมูลที่เป็นความจริงจากเหตุการณ์ที่เราเนี่ยพบเจอมานะคะ และสี่ ใช้ภาษาในการเขียนให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ไทย อันนี้ก็คือเขียนสะกดคำได้ถูกต้องเรียบเรียงประโยคได้ถูกต้องและได้ใจความ อ่า นี่เรามาดูตัวอย่างของครูขวัญนะคะ ว่าครูขวัญจะเขียนเรื่องอะไรจากประสบการณ์ของครูขวัญนะคะ อ่า ลงวันที่นะลูกนะ วันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า ครูขวัญก็เขียนบรรยายว่า วันนี้ฉันตั้งใจไปบริจาคโลหิตที่สภากาชาดที่ถนนอังรีดูนังเนื่องในวันเกิด การบริจาคเลือดไม่เจ็บอย่างที่คิด สถานที่สะดวกสบาย หลังจากที่บริจาคก็มีน้ำหวานและขนมให้รับประทานด้วย คุณแม่บอกฉันว่าสภากาชาดเป็นที่พึ่งของประชาชน ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข ฉันรู้สึกดีใจที่ได้รับ ได้ทำความดีด้วยการให้ในวันเกิด อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูขวัญได้ไปมานะคะ เป็นแค่ตัวอย่างนะลูกนะ อ่ะทีนี้ อ่าทีนี้ สิ่งที่เราเนี่ยได้เรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเราเนี่ยได้เรียนเรื่องการเขียนเรื่องสั้นๆจากประสบการณ์ไปนะคะ อ่า อันนี้ก็คือเราได้เขียนเรื่องจากประสบการณ์ที่เราได้กระทำหรือเขียนเรื่องจากสิ่งที่เราพบเห็นมานะคะ ควรใช้ภาษาเขียนที่อ่านเข้าใจง่าย เขียนแบบนำเสนอความรู้ควบคู่กับความเพลิดเพลินใจให้แง่คิดนะคะ ทีนี้ ทีนี้สิ่งที่ครูขวัญให้เราหามาเมื่อวาน อะไรคะลูก ก็คือให้หนูเนี่ยไปเอาเนื้อหาหรือประสบการณ์ที่เราได้พบเจอมาใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็นำมาเขียนเรื่องสั้นๆว่าเมื่อวานเราได้ทำอะไรบ้าง หรือเมื่อวันเสาร์ที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครเนี่ยเมื่อวานไม่ได้ไม่ได้ไปไหนก็คือน้องดึงมาจากวันเสาร์ก็ได้นะคะ แล้วก็มาเขียนนะคะ เขียนบันทึกเรื่องราวในแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นักเรียนเปิดเลยค่ะ อ่า เขียนเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนทำเมื่อวานนี้ พร้อมทั้งวาดภาพประกอบให้สวยงามอ่าเมื่อกี้ตัวอย่างครูขวัญก็มีให้แล้วนะคะอ่าเพราะเมื่อวานครูขวัญให้หนูเนี่ยไปคิดมาแล้วว่าหนูจะเขียนเรื่องอะไรใช่ไหมคะอ่าหนูก็นำมาเขียนในหน้านี้เลยค่ะในหน้าแปดสิบเอ็ดนะคะหนูลงวันที่ วันที่ของเมื่อวานเดือนอะไรพศอะไรแล้วก็เขียนลงไปเลยนะคะบรรยายลงมาตรงนี้นะคะแล้วก็พร้อมทั้งวาดรูปประกอบนะคะอ่านักเรียนก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหลักภาษาหน้าที่เก้าสิบเอ็ดนะคะหรือใครที่ยังตามไม่ทันก็ดูในคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะว่าเราจะเขียนหัวข้อว่าอะไรได้ไหมคะที่มันเด่นชัดน่าสนใจอ่าและเป็นการบันทึกเรื่องราวที่ผ่านมาเพื่ออะไรคะเพื่อเราได้จำว่าเราทำอะไรมาบ้างแล้วนะคะทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ